พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
โปรแกรมกราฟิก ปัจจุบันมีโปรแกรมที่ใช้ในงานกราฟิกอยู่มากมาย โปรแกรมกราฟิกเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการวาดภาพ หรือตกแต่งภาพบนคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมระบายสี Paint หากเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สามารถเปิดโปรแกรมได้ในหมวดของ Windows Accessories ซึ่งมีเครื่องมือสำหรับวาดภาพมากมาย เช่น พลิกหรือหมุนภาพ ย่อขนาด เอียงภาพ เครื่องคอมพิวเตอร์บางรุ่นที่หน้าจอเป็นแบบสัมผัส จะทำให้เราสามารถวาดภาพได้สะดวกขึ้น โดยสามารถเขียนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือใช้ปากกาวาดโดยตรง งานที่ต้องใช้ทักษะการวาดภาพและการออกแบบ โดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ ซึ่งเป็นที่ต้องการมากในปัจจุบัน เพราะนอกจากจะสะดวกในการออกแบบแล้ว ยังช่วยให้ผลงานที่ได้มีความสวยงาม และมีประสิทธิภาพอีกด้วย นักเรียนฝึกใช้โปรแกรมระบายสี Paint สำหรับสร้างภาพของตัวต่อ โดยปฏิบัติตามขั้นตอน ดังนี้ 1. คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start 2. เลือกโปรแกรมเบ็ดเตล็ด 1. เลือกโปรแกรมระบายสี สามารถเปิดโปรแกรมระบายสี Paint ได้อีกหนึ่งวิธี โดยเลือกแล้วพิมพ์คำว่า ระบายสี โปรแกรมระบายสีจะปรากฏออกมา ด้านบนเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ และด้านล่างเป็นพื้นที่สำหรับวาดภาพ ดังภาพ แถบเครื่องมือ พื้นที่สำหรับวาดภาพ ทดลองคลิกเมาส์เลือกสีแดง แล้วเลือกรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นคลิกและลากเมาส์เป็นรูปสี่เหลี่ยมบนพื้นที่สำหรับวาดภาพ ดังภาพ 1. คลิกเมาส์เลือกสีแดง 2. คลิกเมาส์เลือกรูปสี่เหลี่ยม 3. เริ่มคลิกเมาส์ที่จุดนี้ 4. ลากเมาส์มายังจุดนี้ โปรแกรมจะแสดงรูปสี่เหลี่ยมที่มีขอบเส้นสีแดงออกมา จากนั้นคลิกเมาส์เลือกเส้นตรง แล้วลากเส้นทแยงมุมแบ่งพื้นที่ภายในรูปสี่เหลี่ยม ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป ดังภาพ 1. คลิกเมาส์เลือกเส้นตรง 2. ลากเส้นทแยงมุม ลากเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นเพื่อแบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ดังภาพ 1. คลิกเมาส์เลือกเส้นตรง 2. ลากเส้นตรง ระบายสีในรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูป โดยคลิกเมาส์เลือกสีส้ม จากนั้นคลิกเมาส์ที่กระป๋องสี แล้วคลิกเมาส์เลือกบริเวณที่ต้องการระบายสี ดังภาพ 1. คลิกเมาส์เลือกสีส้ม 2. คลิกเมาส์ที่กระป๋องสี 3. คลิกเมาส์เลือกบริเวณที่ต้องการระบายสี ทดลองใส่สีต่างๆ ดังภาพ การบันทึกงานไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ทำได้โดยคลิกเมาส์เลือกที่เมนูแฟ้ม แล้วเลือกบันทึกเป็น จากนั้นโปรแกรมจะเลือกชนิดของไฟล์ที่ต้องการเก็บ ดังภาพ 1. เลือกเมนูแฟ้ม 2. เลือกบันทึกเป็น 3. เลือกไฟล์ชนิด .png การกดปุ่ม Ctrl บวก S ที่คีย์บอร์ดเป็นการบันทึกข้อมูลได้เช่นกัน คลิกเมาส์เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ แล้วตั้งชื่อไฟล์ โดยตัวอย่างนี้เลือกเก็บใน Drive C โดยตั้งชื่อเป็น pic1 แล้วคลิกเมาส์เลือกที่ปุ่มบันทึก ดังภาพ 1. เลือกเก็บใน Drive C 2. ตั้งชื่อเป็น pic1 3. เลือกที่ปุ่มบันทึก โปรแกรมจะบันทึกเป็นไฟล์ชื่อ pic1.png โดยเราสามารถเลือกมาใช้งานในภายหลังได้